พลอากาศเอก ชลิต พุกผาสุก องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่ภาคกลาง และพลอากาศเอก จอม รุ่งสว่าง องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่ภาคกลาง ติดตามผลการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง โครงการต่อเนื่องบริเวณพื้นที่โครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสัก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดลพบุรี ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมี นายพงศธร สิริอ่อน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมชลประทาน ด้านสำรวจและออกแบบ พร้อมด้วย นายเสริมชัย เซียวสิริถาวร ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบ คณะเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ สิบ ตลอดจนส่วนราชการในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ ในการนี้องคมนตรีและคณะ รับฟังบรรยายสรุป โดยนายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เกี่ยวกับผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ข้อมูลการดำเนินโครงการสระเก็บน้ำพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระสุริโยไทย พร้อมทั้งผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมชลประทาน บรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำลุ่มเจ้าพระยาตอนล่าง ณ โครงการสระเก็บน้ำพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทย ตำบลบ้านใหม่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังเขื่อนพระรามหก โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้ ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อรับฟังบรรยาย โดยผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบ เกี่ยวกับสรุปการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบ และนายประจักษ์ อั้นจุกฉุน ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้ บรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำในเขตพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้ และบทบาทหน้าที่ประโยชน์ของเขื่อนพระรามหก พร้อมกับเยี่ยมชมสภาพพื้นที่บริเวณเขื่อนพระรามหก ประตูระบายน้ำพระนารายณ์ และพบปะกลุ่มผู้ใช้น้ำและราษฎรในพื้นที่ หลังจากนั้นองคมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง โครงการต่อยอดบริเวณพื้นที่โครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสัก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดลพบุรีเป็นวันที่สอง ณ โครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านชัยบาดาลยุคใหม่ ตำบลชัยบาดาล อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เพื่อรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านชัยบาดาลยุคใหม่ โดยผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบ และได้เดินทางไปเยี่ยมชมบ่อน้ำวัดจันทาราม หมู่ที่ สาม ตำบลชัยบาดาล ที่สูบน้ำจากโครงการสถานีสูบน้ำ เพื่อให้ราษฎรได้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภค รวมทั้งเยี่ยมชมบ้านนายอมรศรีเมฆ ซึ่งเป็นเกษตรกรในพื้นที่ที่ทำการเกษตรแบบผสมผสาน การเลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียนในบ่อดิน และได้เดินทางต่อไปยังพื้นที่ก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำวังตะโกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลโคกแสมสาร จังหวัดลพบุรี เพื่อรับฟังบรรยายความก้าวหน้าโครงการ โดยนายกฤษ ชุมแสงสี ผู้อำนวยการโครงการก่อสร้าง ซึ่งประโยชน์ของโครงการนอกจากจะใช้เป็นแหล่งน้ำต้นทุน ให้แก่ฝายบ้านใหม่ศรีอุบล และการอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่ชุมชนหมู่ที่ หก และพื้นที่ใกล้เคียง จำนวน สามร้อย ครัวเรือนแล้ว ยังสามารถใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับช่วยเสริมน้ำฝน เพื่อการปลูกพืชไร่ในฤดูฝน จำนวน เก้าร้อย ไร่ และฤดูแล้ง จำนวน สามร้อย ไร่ พร้อมกับการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ชุมชน อีกทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด และเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้นอีกด้วย